พาดหัวข่าวเลยค่ะสำหรับสามสาวมาแรงในช่องสามนะคะ สามดอกไม้ทีมทนายให้รักพิพากษาสวยรักโลก ออร่าความเป็นดาวมาเต็มเลยค่ะสำหรับสามสาวสามสไตล์ New Generation นะคะคลื่นลูกใหม่ช่องสามนะคะ จากละครรักต่างวัย Dare to Love ให้รักพิพากษาค่ะ งานนี้ได้มีโอกาสเหมาะเมื่อไปถ่ายละครถึงเกาะพีพีจังหวัดกระบี่กันค่ะ เลยขอทำกิจกรรมดีๆ ปลูกปะการังกลับคืนท้องทะเลอีกด้วย เรามาช่วยปลูกปะการังกันค่ะ คนแรกน้ำฟ้า-ธัญญภัสร์ค่ะนางเอกไฟดำของเรานี่เองค่ะ ซึ่งกำลังถ่ายทำละครให้รักพิพากษาอยู่ในขณะนี้ค่ะ และคนที่สองนะคะ ลาล่าค่ะกำลังถ่ายทำละครเรื่อง ปีศาจแสนกลค่ะ ซึ่งกำลังออนแอร์อยู่ตอนนี้ค่ะ และคนที่สามค่ะมายนางร้ายหน้าสวยค่ะ ซึ่งเป็นขวัญใจของเพ็ชร-ฐกฤตนะคะ ซึ่งเป็นนางร้ายหน้าสวยในละครให้รักพิพากษาอยู่ในขณะนี้ค่ะ สามดาวรุ่งช่องสามกำลังมาแรง เห็นแล้วชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวเลยค่ะ น่ารักและก็แอบเซ็กซี่เบาๆด้วยนะคะ